ข้าจึงคืนคมใจหรือไทยไว้วัน
เคค่ะ ถอยหลังนิดนึง หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสอง
พี่ประภัสร์ จงสงวนนะครับ อดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเรานะครับ วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วม ช่วยสสเขตของ เขต 4นะครับ ของอำเภอบางเลนนะครับ ของจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ท่านประภัสร์ จงสงวนครับ ห้องนะครับ และ การให้กับพรรคบัตรสีเขียว หมายเลข 29 ในบัตรสีเขียวให้กับพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ท่านประภัสร์ จงสงวนนะครับ
อ๋ออยู่นี่เหรอร้านผู้ใหญ่นี่เหรอ
นี้ ทีมงานพรรคเพื่อไทยครับ โดยท่านประภัสร์ จงสงวนนะครับสสปฏิริษี นะครับ ของพรรคเพื่อไทย ได้มา พบกับพี่น้องชาวตลาดน้ำลำพญากันนะครับ วันนี้มาทีมงานของพรรคเพื่อไทยนะครับ มาพบปะมาขอโอกาส มาขอคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับเศรษฐกิจจะกลับมาดีได้นะครับพรรคเพื่อไทยเรามีนโยบายดีๆนะครับที่พูดจริง ทำได้นะครับและทำเป็นนะครับคิดใหญ่ทำเป็นนะครับ ต้องพรรคเพื่อไทยนะครับ เราวิจิตรโสภณครับ เข้าคูหากาเบอร์ 10ให้กับพรรคเพื่อไทยนะครับ เพื่อจะได้เข้าไป ในสภานะครับ เราต้องการสสเขตเพื่อเป็นที่แจกชัยชนะสวทั้ง 250 นะครับที่มีอยู่แล้วนะครับ ในวันนี้นะครับถ้าเราเบื่อรัฐบาลนะครับ ปัจจุบันนี้รัฐบาลนะครับพรรคเพื่อไทยคิดนโยบายอย่างเป็นระบบนะครับ มีระบบนะครับคิดใหญ่แล้วก็ทำเป็นรองรับ นะครับ ในการที่จะมาฟื้นฟูภาวะเศรษฐกิจฟื้นฟูครัวเรือนของพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยลดต้นทุนแล้วเล็งเห็นว่า8 ปีที่ผ่านมาพี่น้องตกระกำลำบากอยู่ในความยากจนนะครับดังนั้นจะต้องทำการฟื้นฟูเศรษฐกิจครัวเรือนของพี่น้องก่อนนะครับเมื่อลดต้นทุนให้พี่น้องแล้ว หลังจากนั้น ก็จะทำการมอบเงินนะครับเรียกว่าโอนเงินทางดิจิทัลวอลเล็ตนะครับให้กับทุกครัวเรือน นะครับท่านละ 10,000 บาท เราสำรวจเพียงแต่ว่า ในครัวเรือนของท่านนั้นมี ใครที่อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับ เราไม่ได้สำรวจว่าท่านใดจนท่านใดรวยท่านใดรวยนะครับ แต่เราสำรวจว่า ในบัตรประชาชนของท่านนั้น ใช้ได้ทุกคนนะครับตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไปเราจะโอนเงินทางระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะครับให้กับทุกท่านในครัวเรือนถ้าครัวเรือนของท่านมีสมาชิก 5 ท่านท่านก็จะได้ 50,000 นะครับนี่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่จะมอบเป็นทุนนะครับเพื่อลดต้นทุนของที่เสนอให้กับทุกท่านในวันนี้เป็นรายปีนะครับ
ต่อได้ไหมครับถ้าติดต่อไม่ได้เดี๋ยวมาบอกผมเลย ผมเอามาส่งที่เลย
หลังจากนั้นนะครับพรรคเพื่อไทยคิดเป็นระบบในการบริหารบ้านเมืองนะครับ พี่น้องลำบากยากจนกันมา 8 ปีกว่านะครับในการบริหารของสองลุง ท่านมีหนี้สินกันอย่างมากมายพรรคเพื่อไทยเล็งเห็นตรงนี้ครับจะทำการชำระพักชำระหนี้ของท่านเป็นเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดน้ำลำพญา โดยมากับท่าน ผู้สมัครสสเขตวินัยวิจิตรโสภณเบอร์ 10 หมายเลข 10 นะครับวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ให้ท่านเข้าคูหากาเบอร์ 10 ในบัตรสีม่วงนะครับท่านจำบัตรไว้ให้ดีนะครับเพราะบัตรมันมี2ใบและ2สีแล้วเบอร์ก็ไม่เหมือนกันอาสาพัฒนากับตำบลห้วยม่วงนะครับ วันนี้ท่านประภัสร์ จงสงวนนะครับสวยหรูแถลงเพื่อขอคะแนนเสร็จแล้วก็ทำไม่ได้นะครับหรือไม่ได้ทำนะครับแต่พรรคเพื่อไทยไม่ดีพวกผมต่างหากที่ไม่
ค่ะกล้องนี้นะคะ
สะดวกนะครับต้องขอประทานอภัยวันนี้พอบอกปุ๊บท่านก็มาเลยนะครับฝากขอบพระคุณ
โอเคค่ะ
เป็นอย่างยิ่งท่านประภัสร์เป็นคนน่ารักมากครับทางชินวัตรของเราเพื่อจะได้มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นะครับของประเทศไทยเราถ้าท่านไว้ใจวันนี้ มาแล้วครับพี่น้องครับมา ประโยชน์นะครับและก็พัฒนาบ้านเมืองภาวะเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนคนไทยเราเล็งเห็นนะครับเราไม่ใช่แถลงแค่นโยบายสวยหรูอย่างเดียวนะครับเราแถลงออกมานั้นนโยบายของเรานั้นเราคิดใหญ่และเราทำเป็นพูดจริงและทำได้นะครับเราเป็นเครื่องการันตีมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยเป็นต้นมาครับวันนี้ ท่านประภัสร์เป็น
บาปเนี่ยตอนนี้บาปมากเลย
ถ้าคิดไม่ออก
ครับ วินัยครับ
ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนู่นเลยข้ามประเทศ โอ้ ลงไป
ครับ
เนี่ยผมก็เนี่ย ผมก็เลือกนี่
เพราะอะไรเราอยากเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่
ถ้าจะเอาอะไรมันต้องเล่นพรรค
ใช่ยุคนี้มันต้องเอาใช้มาสมองแล้วอ่ะใช่ไหม
ยกแบบ เขาเรียกว่าไงเล่นพรรคพวกไปเลย
เขาอยู่มา8 ปีแล้วเนี่ยถามว่าเขาทำอะไรให้ประเทศบ้างเขาทำอะไรให้กับคนระดับ
ก็นั่นแหละเขารู้หมด
ที่เราเนี่ยฮะ
ต้องให้มาดูรากหญ้า
ประชาชนเขารู้หมด
ใช่ไหมฮะคุณไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าเศรษฐกิจดีแล้วคุณไปอ้างแต่เศรษฐีเนี่ยนะฮะมันไม่ถูกใช่ไหมฮะ ถามว่าเศรษฐีรวยแล้วข้างล่างเป็นยังไงล่ะ
ก็นั่นน่ะ
อีกอาจจะมาบอกว่าเศรษฐีจ่ายเสียภาษีสูงผมถามว่าถ้าคุณคิดเป็นมูลค่าของเงินนะฮะถามว่าใครจ่ายมากกว่ากัน
ใช่ใช่ ใช่
เงิน100 บาทของผม
จะเอาใครเป็นรัฐบาล
เลยพิมพ์มาใหม่เพิ่งจะได้มาเมื่อวานเนี้ย
เออดีครับอย่างเงี้ยหยิบเบอร์เดียวรู้เลย
เนี่ย ครับจบเลยฮะ
อย่างเงี้ยให้วันหลังจบเลย
เพราะไอ้สีม่วงเนี่ย
ดีครับไม่เฝ
ไม่เฟเลย
แล้วบัตรสีม่วงนะฮะมันจะไม่มีชื่อด้วยซ้ำไปใช่ไหมไม่มีชื่อไม่มีเครื่องหมายพรรค
ใช่
ครับ
นั้นท่านต้องจำเอง
ครับ
ใช่
ก็
ตรงนี้ที่ผมว่าวิธีโกงนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเห็นไหมพ่อแม่พี่น้องที่อายุเยอะๆเนี่ย
อ่าใช่ใช่
เขาจะสับสนมากเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะเบอร์ซ้ำกันก็มี
แต่ใจ
ใช่ใช่
อย่าไปท้อเพราะว่าคนเราอะเขาอะไรรู้ไหม
เฮ้ยไม่ท้ออยู่แล้วครับ
สสเขตพรรคเพื่อไทยครับเบอร์ 10หมายเลข10ครับ
เขาเล่นเพื่อที่จะ อะไรอะ
ท่านมา
นำเอาพรรคสู่
ที่
เขาเรียกว่า
พบปะผู้นำ
ฮะ
อะไรอะ
และก็ทำงาน
อะไรวะสแลนอะไรสแลนอะไรนะ
สักครู่นะครับเดี๋ยวจะเรียนไป
แลนสไลด์
พบปะพี่น้อง
สแลนสไลด์ไปเลยนะ
ผู้ช่วยผู้ร้านค้าเลย
ครับ ครับ
ถ้าเล่นเล่นให้หนักมันต้องเล่น
ท่านครับ
ท่านอยู่ไหนเมื่อกี้ท่านถามว่าอยู่ไหน
ยกพรรคไปเลย ถ้าอยู่เขตตรง
บ้านท่าน
โอกาส
ไหนครับเนี่ยบ้าน
อ๋อบ้านอยู่พุทธมณฑลสมัยก่อนตรงนี้เขาเรียกเขต
ว่า ฟ้า
3พุทธมณฑลดอนตูมบางเลนแล้วพอไปเปลี่ยนเขตใหม่
จะให้ ประเทศเรานั้น
แล้วผมดันไปอยู่กับนครชัยศรีที่บ้านจริงๆที่สุดปั๊บเราเดินหาเสียงอยู่นี่มา
มีภาวะเศรษฐกิจไม่ดี
4 ปีแล้ว 4 ปีแล้วไปนครชัยศรีไม่ได้
อ๋อ
กว่าปีก่อน
ก็ ตรงนี้เชื่อว่าพี่น้องตรงนี้ แฟนเพื่อไทยมากมายมหาศาล
เพื่อไทย
เขามีหลายวิธีฮะ
ใช่ครับใช่
ทักษิณที่เคยจับมือกับผมนะเมื่อสมัยท่านมา
ครับ
หาเสียงกับตอนสส
เนี่ย
พรศักดิ์เมธา
ใช่ใช่
ตอนนั้นเปรมคาเขาลาออก
แล้วจับผมนิ่มน่าดู
ลาออกจากพรรค
10,000 บาทผ่านทางระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะครับโดยท่านใช้บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องเปิดบัญชีขายนะครับประกอบอาชีพ
สวัสดีครับพี่ครับฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับท่านประภัสครับ
ในการซื้อปุ๋ยซื้อยาต้นทุนต่างๆนะครับในการ
วินัยด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับผม
ที่จะผลิตสินค้านี่พรรคเพื่อไทยคิดนะครับก็ลดต้นทุนธุรกิจนะครับดังนั้น
สวัสดีครับ แม่ฝาก
ต้องมีผล
วินัยนะครับ
ต่อนะครับว่าแล้ว
มากครับผม
ลำบากยากจนกันมา7-8 ปีจะ พักหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นเวลา3 ปีโดยไม่เก็บทั้งดอกและต้นนะครับที่ในระบบทั้งหมดพรรคเพื่อไทยจะประชาสัมพันธ์ลูกหลานท่านก็จะสมัครที่เรียนฟรีนะครับเมื่อจบมาแล้วปริญญาตรีทุกวันนี้นะครับจะทำงานนั้นจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 25,000 นะครับนี่คือนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่ได้ คิดไว้และนำมาใช้อย่างเป็นระบบพี่น้องครับเบอร์10หมายเลข10นะครับถ้าท่านอยากให้พรรคเพื่อไทย ได้กลับมาเป็นรัฐบาลท่านต้องเลือกสสเขตนะครับเข้าไปด้วยนะครับท่านเอาแต่พรรคอย่างเดียวนะครับสสเขตไม่พอที่จะเข้าไปสู้กับสว250ท่านในสภานะครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยจะไม่เกิดขึ้นเลยพี่น้องครับวันนี้โอกาสอยู่ในมือท่าน ท่านพิจารณานะครับจะให้ใคร มากับ ว่าที่มากับผู้สมัครสสเขตนะครับท่านวินัยวิจิตรโสภณ
สวัสดีครับ
เบอร์10หมายเลข10 เป็นสสเขตนะครับ
ฝากวินัยด้วยนะครับ เบอร์ 10นะครับเบอร์ 10นะครับ
ท่านประภัสจงสงวนเป็น
ครับ
สสบัญชีรายชื่อนะครับท่านเลือกพรรคเลือกหมายเลข29ในบัตรสีเขียว
เจอกันอยู่ตลอด จำได้แล้ว
นะครับบัตรสีม่วง
สวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เบอร์10 หมายเลข 10ให้กับ ท่านวินัยวิจิตรโสภณนะครับเขตบางล้อเขตนะครับในบัตรสีม่วงเบอร์10หมายเลข10นะครับบัตรสีเขียว
ทั้งคนทั้งพรรคเลยนะครับ
เบอร์ 29 หมายเลข 29 ตาให้กับน้องอุ้งอิงของเรานะครับแพทองธารชินวัตรนะครับ ท่านจำง่ายๆทั้งสองเบอร์วันนี้ท่านประภัสร์ จงสงวนนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะครับเขต 4เบอร์ 10 หมายเลข 10ในบัตรสีม่วงนะครับตั้งใจไม่ชื่นใจฝากกันไว้นะครับพี่น้องครับขอประทานอภัยเหมือนที่อ่านกันไปรบกวน ในส่วนต่างๆบ้างนะครับแต่วันนี้
โอเครับทราบโอเค
เราต้องมาชี้แจงแถลงไขและมาบอกกล่าวให้ท่านทราบนะครับว่าวันที่
เฮ้ยผมไปทานอยู่ด้วยนะปักสามัคคีขวามือ
14 พฤษภาคมนี้
โอเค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 
เป็นวันที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้อง เป็นวันที่ประเทศไทยเราจะเปลี่ยนหรือไม่นะครับอยู่ที่ท่านทั้งหลาย 10หมายเลข 10ในแผ่นสีม่วงครับการให้กับท่านวินัยวิจิตรโสภณสสเขตนะครับสสเขตเราต้องการแลนสไลด์ทั้งประเทศอย่างน้อยต้อง
เลือกง่ายแล้วนะครับทำสีมาให้ทุกรุ่นทุกวัยดูหมดแล้วนะครับ
300 กว่า คนด้วยกัน นะครับมิฉะนั้นเราจะไม่
บัตรสีเขียวเลือกพรรคครับบัตรสีม่วงเลือกสสเขตนะครับ
สามารถชนะสวได้เลยนะครับเมื่อไม่ชนะสว
ครับ
มีแค่ 225 นะครับสมาชิกของเขาถ้าเราไปตามเอา
และทำมาป้องกันทุกรุ่นทุกวัยแต่ผมเชื่อว่าผู้สูงอายุจะแม่นกว่าคนรุ่นผมนะเพราะคนรุ่นผมประมาทไงผู้สูงอายุย้ำคิดย้ำทำออกจากบ้าน
สส ที่ร่วมรัฐบาลเข้าไปร่วมกับสว สุดท้ายเขาก็ยกมือให้กับลุงตู่
ไม่มีทางลืม ครับ
ครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องชาว จังหวัดนครปฐมนะครับ ที่6เขตกับห้วยม่วงของอำเภอกำแพงแสนนะครับเป็นเขต 4ที่เขาเลือกเบอร์ 10หมายเลข 10นะครับให้กับท่านวินัยวิจิตรโสภณขอบคุณครับขอบคุณท่านแม่ค้านะครับ
ใกล้ๆคนสวยแล้ว
เป็นสิ่งที่ มี องค์กรที่เป็นจริงๆนะครับที่เผยบอกไปแล้วนะครับท่านได้ให้เกียรติมาเดินเยี่ยมชมตลาดน้ำลำพญาของเราด้วยครับแต่เนื่องจากเมื่อคนตลาดน้ำของเราจึงคึกคักผู้คน มากมายทุกเสาร์อาทิตย์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณนะครับกับแม่ค้าด้วยนะครับที่นำอาหารอร่อยๆสะอาดถูกหลักอนามัยสดใหม่เสมอ นะครับมาบริการและทำให้ คนที่มาแล้วก็จะกลับมาอีกนะครับ แล้วตอนนี้ท่านประภัสร์ จงสงวนนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ตามันสองใบเลยสิเบอร์ 10ไว้ก่อนสสเขตถ้าสสเขตไม่พอที่จะไปสู้กับสวก็อยู่ในความยากลำบากกันมา 8 ปีแล้ว
อ๋อนั้นเป็นเรื่องแรกที่จะทำนะฮะ
วันนี้ฟ้าเปิดนะครับพี่น้อง
ครับผม เข้าไปทันทีเลยฮะเรื่องนี้
วันที่ 14 พฤษภาคมนี้
ครับผม เพราะเป็นอะไรที่เรารู้ว่ามัน
ท่านจะเป็นคนชี้ชะตาว่าจะให้
ราคาเนี่ยมันไม่สะท้อนความจริง
ประเทศไทยของเรานำพาไปแบบไหนนะครับเศรษฐกิจจะกลับมา
นะฮะมันทำให้คนบางกลุ่มเนี่ย กำไรเยอะมาก
รุ่งเรืองฟื้นฟูอย่างเมื่อ
เริ่ม
10 กว่าปีที่ก่อนนี้นะครับที่ผ่านมาโดยพรรคไทยรักไทยที่เป็นรัฐบาลนะครับและกับนายกยิ่งลักษณ์ได้เป็นรัฐบาลนะครับพี่น้อง
ลดทันทีฮะในรายละเอียดผมเดี๋ยวทางผู้ใหญ่ในพรรคตามนโยบายเดี๋ยวเขาไปดำเนินการอีกทีแต่ถ้าเพื่อไทยของเราได้จัดตั้งรัฐบาลนะครับลดทันทีนะครับต้นทุนการใช้ชีวิตค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าไฟครับเบื้องต้นครับ
แนวตั้งเหรอ แนวตั้งมันเห็นไม่ครบ
นอนก็ได้ทั้งนั้น
อยากทักทายพูดคุยฝาก นโยบายอะไรเพื่ออยากให้พรรคเพื่อไทย มาทำอะไรนะครับ ก็บอกกล่าวกันได้นะครับ วันนี้ท่านประภัสร์ จงสงวนนะครับอดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมาพบปะพี่น้องชาวตลาดน้ำลำพญากันอยู่ขณะนี้พร้อมทั้งท่านวินัยวิจิตรโสภณพฤษภาคมนี้นะครับเข้าคูหาการเบอร์ 10ให้กับพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบนะครับ
ให้มันจะส่งไม่ไงเพราะสูงวัยแล้วอ่ะจะไปทำอะไรได้อีก
จริงฮะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะฮะ
ขอบคุณมาก
ครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับพ่อค้าแม่ค้าใหญ่และทำเป็นนะครับพูดจริงและทำได้ต้องพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะครับเพราะผลงานที่ผ่านมาเป็นเครื่องการันตีนะครับ
รับประกันเรื่องคุณภาพ สวัสดีครับ โอ้ไม่ทางถ้าหายได้มึงบอกได้เลย
พี่น้องครับ ลำดับแรก
โอ้ยถามสถานีรถไฟได้
พรรคเพื่อไทยถ้าได้เป็นรัฐบาลสิ่งแรกการลดลงตามเพราะต้นทุนของการผลิตนั้นต่ำลง นะครับนั่นจะเป็นระบบ ถ้าเราได้ทำการมอบต้นทุนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เมื่อท่านมีทุนไปแล้วนะครับในการผ่านทางดิจิทัลวอลเล็ตให้ท่านเป็นท่านทำมาค้าขายแล้วตลาดรองรับตรงนี้ในช่วง3 ปีแรกนะครับท่านอาจจะยังฟื้นตัวไม่ทัน นะครับดังนั้นรัฐบาลจึงเห็นว่าภาระหนี้สินต่างๆของท่านนั้นรัฐบาลจะทำการ หยุด ให้กับพรรคเพื่อไทยนะครับเอาไปสู้กับสสนะครับพรรคร่วมรัฐบาลอีกนิดหน่อยนะครับก็จะไปจัดตั้งรัฐบาลและเอาลุงตู่กลับมาอีกเราจะเอามันต่อไหมครับ ผมไม่ได้ครับที่ผมไม่ได้ชัดเจนเลยนะครับ นี่เป็นสมาธิ ท่านที่เดินไปเดินมานะครับจับจ่ายใช้สอยอยู่ในตลาดน้ำลำพญาแห่งนี้นะครับหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะอยู่นอกสถานที่นะครับอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ เราเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนคนไทยให้ท่านเข้าคูหากาให้กับพรรคเพื่อไทยนะครับเลือกกันให้แลนด์สไลด์เข้าไปนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจชีวิตเราจะได้กลับมาดีนะครับพี่น้องวันนี้ท่านประภัสร์ จงสงวน อดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับได้มากับ
คือจริงๆแล้วนะฮะคำว่าที่เราอยากให้เป็นแลนด์สไลด์เพราะอะไรครับเพราะว่า เราอยากจะให้เรามั่นใจว่าสามารถตั้งรัฐบาลได้ถูกไหมฮะถ้าทำอย่างที่เขาเสนอเนี่ยครับว่าให้ไปเลือกพรรคเนี่ยให้เลือกเพื่อไทยได้แต่เขตเนี่ยนะฮะให้เลือกนะฮะแต่ว่านะฮะว่าขอเลือกคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นเนี่ยมันมีปัญหาว่าอย่าลืมนะครับว่า ไอ้สสบัญชีรายชื่อนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะเพราะมันแค่100 คนเท่านั้นเองถูกไหมฮะแต่พรรคเนี่ยนะขอโทษเสร็จสสเขตเนี่ย400นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนไปเชื่อคำ นะฮะเสนอแนะแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้นะฮะสสเพื่อไทยเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเป็นแลนด์สไลด์ได้เลย ถูกไหมฮะ นะถึงคุณจะได้101ก็101แล้วไงนะอย่าลืมว่าเขายังมีนะฮะสสไอ้สวอีก250ที่จะอยู่แล้วก็พร้อมที่จะยกมือ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะตอนนี้ต้องเรียนฝากนะฮะพี่น้องชาวนครปฐมนะครับแล้วก็รวมถึงพี่น้องทั่วประเทศนะครับว่า ไอ้การเสนอแบบนี้นะครับมันเป็นการแบบฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดีเป็นเงื่อนไขที่ฟังแล้วน่าฟังแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ท่านเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับอันนี้เป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนทุกคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราก็เห็นทุกคนนะครับว่าวันนี้ประเทศเป็นอะไรเป็นยังไงนะฮะ แล้วถ้าเรายังอยู่นี้ต่อไปอีกเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ตามจะมาอ้างว่า2 ปีนะฮะอยู่2 ปีเดี๋ยวก็เปลี่ยนคน มันไม่ใช่นะฮะมันเรื่องของการต่อเนื่องของวิธีการคิดวิธีการจัดนโยบายวิธีการที่จะไปเกื้อหนุนคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดโดยเฉพาะที่เขามีบุญคุณกับทางรัฐบาลชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับอย่าไปหลงเชื่อครับนะฮะวันนี้มาถึงจุดที่ต้องเลือกนะฮะทั้งคนนะฮะทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งหมด เพื่อจะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วอย่างผมเรียนครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้นะครับในการปราศัยทุกเวทีเนี่ยเราจะเน้นประเด็นนี้นะฮะไม่ใช่เฉพาะนครปฐมทั่วประเทศนะครับในกรุงเทพเองเราก็เน้นเพราะเราก็ทราบว่าตอนนี้มีการไปพูดอย่างนี้เยอะมากนะฮะแล้วคนก็เริ่มจะแบบ นะคนกันเองอ้าวช่วยกันไปนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนครับถ้าลงมาดูแล้วเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะทำให้มันเกิด มีอะไรมีกำลังนะฮะมีสสมากพอที่จะตั้งรัฐบาล นะฮะได้จริงจังเนี่ยมันทำอย่างที่บอกเนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะนั้นขอทุกท่านเนี่ยพิจารณาเรื่องนี้นิดหนึ่งครับว่า ถ้าทุกท่านคิดว่านะครับว่า8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันควรจะถึงจุดที่ว่าพอแล้วนะฮะพอแล้ว นะครับแล้วก็เราให้โอกาส คนซึ่งนะฮะเคยทำในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ยังทุกคนยังจำได้ถึงวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการ30 บาทโครงการทุกอันเนี่ยที่เราทำไปเนี่ยนะฮะนะครับรวมถึงนะฮะที่เราพูดถึงเรื่องของทำให้รถเมล์รถไฟฟ้านะฮะรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าขนส่งที่ขนส่งมวลชนจริงๆนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเรียนนะว่า นะฮะ ถ้าพี่น้องประชาชนนะฮะคิดถึงเรื่องเหล่านี้นะครับคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะฮะว่าเขาอยู่ต่อเนื่องมา8 ปีเนี่ยถามว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศนะส่วนใหญ่ผมไม่ได้พูดถึงกลุ่มคนที่เป็นนะฮะอยู่ข้างบนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนกลุ่มไหนนะฮะไม่ได้พูดกลุ่มไหนแต่พูดถึงประชาชนทั่วไปเนี่ย เราได้อะไรจากรัฐบาลนี้บ้างนะฮะที่เป็นอะไรที่ทำให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้เราสามารถยืนอยู่บนขาตัวเองได้ให้เราไม่ต้องไปคอยอยู่ในร่มเงาของรัฐบาลตลอดเวลา นะครับมีอะไรไหมฮะที่เขาทำมันไม่มีนะฮะแต่ที่ผ่านมานะฮะในสมัยรัฐบาลของไทยรักไทยนะฮะสมัยนั้นเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะลุกขึ้นมาสามารถที่จะมาเป็นอะไรที่ มีอนาคตกับลูกหลานของเราได้นะครับผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะอย่าไปหลงเชื่อครับนะฟังไอ้ทฤษฎีแบบที่ฟังดูก็โอเคแต่อย่าลืมว่าตัวเลขมันต่างกันมากนะแล้วก็ถ้าไปทำอย่างที่ว่าเนี่ยนะถึงเราจะได้สสนะฮะ อะไรบัญชีรายชื่อ100 คนเนี่ยแต่ถ้าสสเขตเนี่ยเราไม่ได้เนี่ยเราได้นิดเดียวเนี่ยนะฮะมันจะทำอะไรไม่ได้เลยมันไปขยับอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยฮะผมว่าถ้าเรามองย้อนไปจริงๆเนี่ยนะครับ ตลอดเวลาตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยนะฮะสมัยเป็นคสช.ด้วยซ้ำไปเนี่ยเรื่องของเงินเป็นเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องตลอดนะตั้งแต่เรื่องของการอะไรนะแจกกล้วยแจกนู่นแจกนี่เนี่ยนะฮะ มันจนถ้ามันเข้าใจมันเป็นนิสัยของเขาไปแล้วนะแล้วถ้าพูดแบบภาษาโบราณนะก็บอกสันดานนะฮะเพราะนิสัยมันเปลี่ยนได้แต่สันดานเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมฮะมันสันดอนนะฮะเพราะนั้นก็ เป็นเรื่องปกติสำหรับเขานะฮะเพียงแต่ว่านะฮะผมเรียนนะครับว่าการให้เงินเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมว่า วันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ ที่มันไม่ถูกต้องนะฮะแต่ถ้าถามผมนะฮะเขาให้เงินมาก็รับแต่ว่าอย่าไปเลือกเท่านั้นเองนะฮะเพราะสิทธิ์ในการเลือกเป็นของเรา นะฮะอยากให้ก็ให้มานะฮะเพราะวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า เงินมันแย่นะฮะการเงินทุกคนแย่นะครับนั้นการเสนอให้เงินเนี่ยผมว่าเรา รับนะฮะแต่ว่าอย่าไปเลือกโดยเฉพาะยิ่งถ้าให้เงินเนี่ยยิ่งต้องรู้เลยว่า เขาให้เงินเราเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมาเอาอะไรคืนและการเอาอะไรคืนเนี่ยก็มาจากภาษีของเราทั้งนั้นไอ้ที่เขาแจกมาตลอด8 ปีเนี่ยผมเรียนนะภาษีทั้งนั้นนะฮะเขาไปกู้เงินมาว่าจะกู้มาแค่ไหนก็ตามเพื่อมาแจกนะครับอันนั้นก็คือเงินที่พี่น้องประชาชนทุกคนต้องมาใช้คืน นะครับอาจจะเป็นลูกรุ่นลูกหลานนะครับเพราะที่กู้มามันเยอะมากนะฮะเป็นผู้ที่ต้องไปรับภาระตรงนั้นพร้อมดอกเบี้ย นะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเขาไม่มีคนไหนนะฮะไม่มีพรรคการเมืองไหนหรือว่า ผู้สมัครคนไหนที่ควักเงินส่วนตัวมาให้ นะครับทุกคนมันมีว่านะมีการวางแผนว่าเมื่อทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะทำยังไงต่อ นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนนะครับว่าถ้าถามผมนะฮะให้เงินมาก็รับไปนะครับแต่ว่าอย่าไปเลือกยิ่งถ้าให้เงินเนี่ยต้องไม่เลือกเลยที่เรียนนะว่าถ้าเลือกไปเนี่ย เรากำลังสูญเสียนะฮะอะไรที่มันยิ่งกว่าเพราะคนพวกนี้เนี่ยนะอย่าลืมเขาต้องบวกดอกเบี้ยบวกค่าเหนื่อยค่าอะไรของเขาอีกเยอะนะมันไม่ใช่เช่นว่าเขาให้ท่านมา100 บาทเนี่ยเขาไม่ได้เอาคืน100 บาทนะฮะเขาเอาคืนเป็นพันนะฮะนะครับอย่างที่เราเห็นในสื่อที่เป็นข่าว แม้กระทั่งองค์กรนะฮะที่ อะไรฮะปราบปรามคอร์รัปชันเนี่ยนะต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ย ก็บอกนะฮะประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย8 ปีเนี่ยเราตกไปอยู่ในอันดับที่ ไปเรื่อยๆตอนนี้เกิน100ไปแล้วจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเลข2ตัวนะฮะวันนี้เราไปเป็น100แล้ว ตรงนี้ฮะมันเป็นเครื่องที่บ่งชี้แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่างที่เรียนครับ การที่บอกไม่ให้รับเนี่ยผมว่ามันก็นะ รับไปเถอะฮะถ้าเขาเต็มใจให้นะถือว่าเขาให้ก็โอเครับมาแต่ว่าอย่าไปเลือก ครับเพราะถ้าเลือกแล้วมันหมายถึงอนาคตไม่ใช่อนาคตของผมอนาคตของประเทศเนี่ยมันก็หมายความรวมถึง อนาคตของลูกหลานของเราทุกคน นะครับ ครับผมโอเคครับผม หยุดผมขอ
จากการที่ผมได้ออกพบปะพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งที่ พี่น้องประชาชนชื่นชอบเป็นอย่างมากคือการเติมเงินในกระเป๋าตังค์ดิจิตอลนะครับซึ่งนโยบายตรงนี้นะครับมันเป็นนโยบายที่ พี่น้องประชาชนนั้นสามารถที่จะเอาเงินก้อนในทีเดียวเลยนะครับทีเดียวเลยไปประกอบธุรกิจนะครับไปลงทุนไปค้าขายต่างๆนานานะครับซึ่งจะออกผล ออกดอกมาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในการที่จะใช้ชีวิตดำรงชีวิตต่อไปในภายภาคหน้านะครับไม่เหมือนกับการแจกเงิน การแจกเงินนั้น หมายความว่ามันเป็นการหล่อเลี้ยงไปเป็นเพียงเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนเท่านั้นเพราะนั้น มันไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นลืมตาอ้าปากได้นะครับสมมุติว่านะครับ พี่น้องประชาชน ในหนึ่งครัวเรือนมีอายุตั้งแต่16 ปีขึ้นไป นะครับมีประชากรนะครับอยู่ในทะเบียนบ้านอยู่5 คนนะครับ16 ปีขึ้นไปเราก็สามารถที่จะรับได้ถึง 50,000 บาทเพราะนั้นจะไปทำอะไร ได้อย่างมากมายเลยครับตรงนี้พี่น้องประชาชนชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับในนโยบายตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์นะครับของ ของพรรคอื่นๆอีกนะครับที่เขาหาเสียงไปโดยใช้วิธีนี้นะครับก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ต้องเลือกเพื่อไทยนะครับทั้งคนทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์เข้าไปเลยนะครับจะไปรักพี่เสียดายน้องหรือรักน้องเสียดายพี่ก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะครับยุทธศาสตร์ของพรรคของเรานั้นต้องการ300กว่าเสียงขึ้นไปนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลในส่วนตรงนี้ผมเองก็ได้ดำเนินการนะครับ วางสำนักงานนะครับในการประสานงานติดต่อกับพี่น้องประชาชนไว้ ในตำบลธาราภิรมย์นะครับมีอะไรก็ปรึกษาหารือพูดคุยมาผ่านนโยบายผ่านรายละเอียดของปัญหามานะครับผมจะนำเรียนสู่พรรคเพื่อจะแก้ปัญหาต่อไปนะครับ